โลกเหล่านั้นยังมีสิ่งลี้ลับอีกมากมายที่ยังไม่ถูกค้นพบ และวันนี้ว่ากันว่าจะพาไปชมเรื่องราวของ 5 สิ่งของต้องคำสาปพร้อมประวัติความเป็นมาที่น่าขนลุก บางชิ้นแค่มีไว้ในครอบครอง ก็อาจจะทำให้ชีวิตของคุณเดินไปสู่จุดจบได้โดยไม่รู้ตัว แต่ก่อนจะไปรับชมนั้น อยากจะขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากคุณผู้ชม ช่วยกดไลค์และ Subscribe ติดตามช anel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้ว เราไปรับชมกันเลยครับ 1. หน้ากากนักรบเมารี ชาวเมารีเป็นชนพื้นเมืองในนิวซีแลนด์ที่ได้ใช้เวลาแกะสลักหน้ากากและรูปปั้นก่อนที่จะมุ่งหน้าไปสนามรบ ตามความเชื่อของชาวเมารี หากนักรบคนใดเสียชีวิตจากการสู้รบ ดวงวิญญาณของพวกเขาจะสิงสถิตในหน้ากาก และกลายเป็นหน้ากากต้องสาปที่เป็นภัยคุกคามต่อคนอื่นๆ โดยเฉพาะผู้หญิงตั้งครรภ์และช่วงมีประจำเดือน จะเป็นอันตรายมากหากเข้าใกล้ ด้วยเหตุนี้พิพิธภัณฑ์ในอังกฤษจึงมีป้ายเตือนผู้หญิงให้ทราบ ขณะรับชมหน้ากากของชนเผ่าเมารี 2. เพชรโฮป เพชรโฮปเป็นเพชรขนาดใหญ่มีน้ำหนัก 45.52 กรัตหรือน้ำหนัก 9.10 กรัม มีสีน้ำเงินเข้ม ปัจจุบันเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ธรรมชาติสมิธโซเนียน ในกรุงวอชิงตันดีซี เพชรโฮปได้รับการอธิบายว่าเป็นเพชรที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลก และเป็นเพชรที่มีคำสาปซึ่งมีประวัติศาสตร์บันทึกยาวนาน เปลี่ยนมือเจ้าของหลายครั้ง ระหว่างทางจากอินเดีย ไปฝรั่งเศส ไปอังกฤษ และสหรัฐอเมริกา โดยผู้ที่เป็นเจ้าของนั้นจะพบกับความโชคร้าย ความตายที่เกิดจากการฆาตกรรม และโศกนาฏกรรม โดยเจ้าของคนแรกคือพ่อค้าเพชรชาวฝรั่งเศส ชองแปปติสตาเวสนิเย ซึ่งเขาได้นำเพชรนี้ลอบเข้าไปในปารีสตามตำนานกล่าวว่า เขาถูกหมาป่ากิน 3. เพชรแบ็กออโลฟ เพชรแบ็กออโลฟ หรือรู้จักกันในชื่อ เพชรแห่งเนตรพรหมขนาด 64.50 กะรัตพบในช่วงต้นศตวรรษที่ 19 ในประเทศอินเดีย กล่าวกันว่าเป็นดวงตาของพระพรหมที่ถูกขโมยมาตามความเชื่อของนักบวชศาสนาฮินดู ซึ่งอัญมณีชิ้นนี้ถูกส่งผ่านไปยังเจ้าของหลายคน ซึ่งมีประวัติว่าผู้ที่เคยได้เป็นเจ้าของมันถึง 3 ราย ต้องพบจุดจบเสียชีวิตที่น่าสยดสยอง 2 ใน 3 ของผู้หญิงที่ครอบครอง ได้กระโดดจากตึกสูงตาย อย่างไรก็ตาม มีความพยายามที่จะล้างคำสาปที่ติดมากับเพชร โดยการตัดเพชรออกเป็น 3 เม็ด จากนั้นเพชรก็ถูกกระจายไปตามกรรมสิทธิ์ของบรรดาเศรษฐีทำให้สามารถรอดพ้นคำสาปมาได้ อีกทั้งผู้เป็นเจ้าของก็ไม่ได้หวั่นกลัว เพราะเพชรชิ้นนี้สวยมากจนไม่สนคำสาปเลยทีเดียว 4. ผนังหินบารานีสโตน ผนังหินบารานีสโตน เป็นหินในตำนานบนยอดหอคอยของปราสาทบารานี ที่สร้างขึ้นเมื่อ 600 ปีในไอซ์แลนด์ กล่าวว่าผู้ใดได้จุมพิตกับผนังหินนี้จะมีแต่ความโชคดี ร่ำรวย ซึ่งตั้งแต่ในอดีตจนถึงปัจจุบันมีคนสำคัญ ประธานาธิบดี นักแสดง และนักท่องเที่ยวจำนวนมากมาจูบผนังนี้ อย่างไรก็ตาม หากนำชิ้นส่วนของผนังหินนี้ไป จะนำมาซึ่งคำสาปแช่งทำให้ชีวิตของคนที่ขโมยมันพบกับโชคร้าย หลายคนมีภาวะซึมเศร้า ถูกเลิกจ้างงาน เป็นผลทำให้หลายคนทนไม่ไหว จึงส่งหินนี้ทางพัสดุไปยังสถานที่ของมันในที่สุด 5. ไอซ์แมน ไอซ์แมนเป็นมัมมี่ที่มีสภาพสมบูรณ์ของชายอายุมากกว่า 5,000 ปี โดยพบในเดือนกันยายน ปี 1991 ในเทือกเขาเอลป์ พรมแดนระหว่างออสเตรเลียกับอิตาลี โดยร่างของเขาถูกพบในน้ำแข็งครึ่งร่าง ถือว่าเป็นมัมมี่สมบูรณ์ที่เก่าแก่ที่สุดของมนุษย์ ปัจจุบันอยู่ในพิพิธภัณฑ์โบราณคดีในโบลซาโน ภาคเหนือของประเทศอิตาลี มัมมี่ดังกล่าวเต็มไปด้วยเรื่องราวประหลาดและน่าพิศวง รวมไปถึงคำสาปที่เชื่อว่าใครก็ตามที่เกี่ยวข้องกับมัมมี่ตนนี้ ไม่ว่าจะเป็นคนค้นพบและคนตรวจสอบจะตายอย่างลึกลับ โดยมีเหยื่อที่ตายเพราะคำสาปนี้ทั้งสิ้น 7 ราย หนึ่งในผู้ค้นพบไอซ์แมนเสียชีวิตจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทางรถยนต์ ระหว่างเดินทางจะไปกล่าวสุนทรพจน์ที่เกี่ยวกับสิ่งที่พบ และนักวิจัยคนอื่นๆ เสียชีวิตเพราะหิมะถล่มในเวลาไม่นาน ส่วนนักวิจัยคนอื่นที่เสียชีวิตจากสาเหตุเลือดผิดปกติหลังจากที่พบไอซ์แมน เป็นไงกันบ้างครับ ถูกใจกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากจะให้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไร สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ว่ากันว่า Channel คนไทย สาระแปลกใหม่แบบจัดเต็ม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ